สวัสดีครับ พบกับช่องตี๋มหาเมฆกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะไปขับน้องนูโว นี่ครับ ของแต่งประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู feel ขับกัน ว่าจะประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ อึ๊บ feel ขับจะประมาณไหนนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บิดนิ่มๆ โอเคดีครับ เบรกหน้า หนึบๆเลย แมมโบ้นะครับ ปั๊มหน้า ปั๊มบนยังไม่แน่ใจนะแมมโบ้เหมือนกัน ไล่เป็นของแท้ทั้งคันนะครับ สเต็ปเครื่องคันนี้เป็น ลูก60นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับกับร้านช่างยงนะ feel ขับก็จะติดมือมากๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงตอนบิดสุดเลยนะครับ แรงสุดๆนะครับ ด้วยลูกไซส์นี้ คันนี้ก็แต่งเต็มคันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนโช้คด้วยนะ โช้คหลัง ไม่แน่ใจนะครับว่า จะเปลี่ยนเป็นของอะไร รู้สึกว่า จะสั่งมาอยู่นะ Feel ขับสุดยอดเลยนะครับ ใครสนใจจะทำก็ไปทำร้านช่างยงได้นะกับ feel ขับประมาณนี้นะ ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะเวลาขับรถพวกออโต้พวกคลัตช์นะครับ ว่าต้องกำเบรก2นิ้วนะครับอย่าไปใช้4นิ้วเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ถนัดอย่างนั้นก็เชิญเลยครับแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดใหม่เงี้ย เพิ่งเริ่มหัดขับรถนะครับมอไซค์ จะแนะนำให้ขับ2นิ้วนะครับ ส่วนเบรกหน้ากำแค่นิ้วเดียวก็อยู่เลยครับ ด้วยเบรกหน้ามันเป็นดิสนะ ส่วนเบรกหลังเนี่ย2นิ้วนะครับ ด้วยความที่สายมันยาวนะครับมันจะฝืดหน่อยนึงแต่ว่าตัวนี้ไม่มีฝืดนะ เราไล่สายดีๆไม่ให้หักนะครับ มันก็จะไม่ฝืดนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปหน้าโรงเรียนนะครับจอดหน้าโรงเรียน รับน้องชายกัน เป็นไง สำหรับรถออโต้นะครับ ถ้าเกิดว่าเบรกแบบอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ ก็แนะนำให้ ถลายตูดไปข้างหน้านะครับ พอเบรกแบบอุบัติเหตุเพื่อที่จะถ่ายน้ำหนักไปทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าล้อหลังเราเนี่ยดิฟเนี่ย ล้อหลังเราล็อกไม่เป็นไรนะครับ แต่ล้อหน้าเราล็อกนี่ ยังไงก็ล้มนะครับ ถ้าคุมรถไม่อยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีประสบการณ์เนาะ ก็แนะนำอย่างนั้นนะครับ เวลาเลื่อนตูดไปก็ เลื่อนตูดไปให้สุดเลยนะครับ สุดเบาะเลย หรือไม่ก็ ไม่ต้องนั่งเลยก็ได้กดน้ำหนักไปที่ด้านหน้านะครับ โอเค แข็งไหมน้อง
แต่สวยอยู่นะ
ไม่หมายถึงรถนะแข็งไหมไม่ได้หมายถึงสาว <laughs> ไปชมสาวเทพกันไหม โอ้ย นั่นมันวัยรุ่น นักลงนี่หว่า โอ้โหเป็นไง สาวๆเด็กๆเห็นแล้วก็ปี้กระเป๋าใจ เป็นไง
เราเรียนม.6 สวยๆทั้งนั้น
ใช่อะม.6 สวยๆงั้นเลยอ่ะ
ใช่
สุดยอด วัยรุ่นนักเรียนนี่ มองหน้าเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งมาสอยเราไม่ได้ เขาเลือดร้อนกันนะครับ เฮ้ย อยากวัดจักรจะ อยากวัดกับจักรยานนะ PCX ไหม NMAX ไหม ใครก็ได้มาวัดกับผมที เราจะไม่ขับเร็วนะครับ ขับเรื่อยๆ น้องชายอยู่ข้างหลัง เห็นสาวๆแล้วก็ปี้กระเป๋าหัวใจจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้สาวๆเขา ชอบ110ทรงเชงกันนะครับ เป็นไง feel ขับใช้ได้อยู่นะ ตาม step เรานะครับ แรงให้ได้เข้าเขาแล้วค่อยเข้าเลนเขานะครับ ไม่งั้นจะเป็นการไปตัดหน้าเขานะ นี่น้องลีด น้องลีด125น่าเอามาขับบ้าง คลิปหน้าอาจจะมีบ้างนะครับน้องลีด125สำหรับคลิปนี้ก็เป็นน้องนูโวไปก่อนช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับ น้องนูโวเทาเดือดคันนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ขับฟืดฟาดมากนักนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆรู้เอาไว้นะครับ ลูก60ยังไงก็น่าจะแดกอยู่ครับ ไม่รู้ว่าแดกรถหรือว่าแดกน้ำมันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับขอโปรโมทร้านช่างยงหน่อย นะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ custom หรือว่าเก็บงานแต่งสวยจัดทรงหรือว่าแต่งเครื่อง นะครับ upsize ก็ร้านช่างยงได้เลยนะครับ รับทำทุกอย่างนะครับ แล้วก็พวก รถคลาสสิกทั้งหลายนะครับที่เครื่องมีปัญหางานไม่จบสักทีงานไม่เสร็จสักทีนะครับ แนะนำมาร้านช่างยงนะ เดี๋ยวเขาจะจบงานให้คุณดูนะครับ นี่เลยร้านช่างยงจะถึงแล้วอยู่ข้างหน้าด้านขวามือจ้าเอ๋เป็นไงช่างยง อ๋อเขากำลังทำเครื่องอยู่อ๋อไม่ใช่ โอเค ก็ฝากด้วยนะครับกับ นูโวคันนี้นะ เป็นไงงาน สวยๆ จี๊ดๆเลย เก็บทุกจุด นี่จะระบุให้ดูทุกอะไร เป็นไง ก็ขอฝากร้านช่างยงด้วยนะครับ
ไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์มาวางเลย
ลืม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อ๋อแปะสติ๊กเกอร์ก่อนนะ <laughs> ช่องทางติดต่อประมาณนี้นะครับ อ๋อมีไหมในช่องทางติดต่อไม่มี มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูเพิ่มก่อน เก็บงานประมาณนี้เลย มือลงมือลิงสปริงไล่น็อตทองทั้งคันนะครับ สำหรับขอบล้อนี้ก็เป็นขอบ 17 นะครับ DID ครับผม
เหลือใบสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอตัดใหม่
นี่นะ สติ๊กเกอร์ช่างยงครับ ฝากด้วยนะครับ